จเจริญพรสบายดีในคลิปนี้ครูบาสิภาพระค์ไม่ออกมาเบ่งบรรยากาศภาพรวมในการห้างหากระเกียมสถานที่ไหว้อะไรและสถานที่วางเพืงเหยินห้เกนยานฐานสาลีศีระงามที่เิ่นได้เสียชีวิตไปและเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นมือสุดท้ายในการห้างหากระเกียมและก็อษจนยนมเห็นอยู่ทางหน้านี่แม่นขบวนของทางนักเรียนนักศึกษา ลวกษณะเสานมเพ็่นกำลังซ้อมในการย่างเพื่อหวามืออื่นเวลาบ่ายหนึ่งโมงกระแมนจะได้เคลื่อนชริลสังขารของยาทานใ่เฮามาไว้ยูทีขอควมเมมพีอันนี้แม่นเพื่อนกำลังห่างหากระเกียบในการซ้อมการย่างในมือข้าโม่มาให้อนเผาแล้วแล้วอยู่ต่อไดท้ที่พอออกไม่ออกกำลังเห็นอยู่ในแมนทางอกตุนยักโยม และก็พร้อมด้วยทางพ่อเมกุบาอาจารย์แม่นห้างห่ากระเกีย่ยมพับดอกไม้สไลด์กับปิเป็นด,ดอกบัวที่วัดประดับประดาอ้อมห่อพะเมมโฮพะเมม,ม,มของยนืทานซาลีฮองสำหรับารายละเอียดงานก,นก็คือมืออื่นวันเสาร์วนันที่สแปดตอนเช้ามืออื่นก็แม่นใสซบาตถวายสังาทาน ในเวลาเก้าโมงกระแมนบวชจัวบวชไม่ขาวในเวลาบ่ายหนึ่งโมงกระแมนได้เริ่มขบวนย้ายซพของยาทานมาสู่พระโงค์วางพระเพลิงและคำคืนตอนแรกเมื่ออื่นก็คือตอนเก้าโมงกลางคืนกระแมนเริมวางเพลิงเย็นพระองคไม่ออกผู้ใหที่บุตรให่วมวมกรเกียยงานวางพระเพลิงของยาทานหรือบุไร้เห็นภาพบรรยากาศร่วมของการกระเกี่มงานยาทานกระแมนให้บึ่งทางคลิปนี้เนาะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อขอนจะเริมพรให้ได้บุญลงกัดเมื่อทุกคน